มวบรู้ไหม ว่าไก่ KFC ที่คนทั่วโลกชอบกินน่ะ เคยไก่หมดจนคนออกมาโวยทั่วประเทศเลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว AD ADDICT เล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด KFC ในสหราชอาณาจักรนะคะ เกิดวิกฤตหนักมาก นั่นก็คือไก่หมดนั่นเอง เนื่องจากการเปลี่ยนโลจิสติก เลยทำให้การขนส่งนะคะมีปัญหากระทบถึงร้านกว่า เก้าร้อย สาขาในอังกฤษนะคะ ต้องปิดชั่วคราว สร้างความไม่พอใจให้กับลูกค้าทั่วประเทศ แต่ว่าแทนที่จะตกใจนะคะ มวบรู้ไหมว่าแบรนด์นี้เขาฉลาดมาก แถมยังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แบบนี้เลย ด้วยการโฆษณาบนหนังสือพิมพ์ The Sun และ Metro โชว์ภาพถังไก่ที่ว่างเปล่านะคะ สลับตัวอักษรจาก KFC เป็น เอฟ ซี เค พร้อมกับข้อความขอโทษที่จริงใจแล้วก็ไม่ได้โทษใคร แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ทำให้แคมเปญนี้นะคะ กลายเป็นที่จดจำแล้วก็พูดถึงในวงที่กว้างขวาง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเกินคาดไปมาก เพราะว่าไม่เพียงแค่ช่วยลดความโกรธของลูกค้าเท่านั้นนะคะ แต่ยังเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้แบรนด์อย่างรวดเร็ว จนถูกยกให้เป็นกรณีศึกษา ด้านการจัดการวิกฤตอย่างยอดเยี่ยมเลย พูดไปก็หิวเนาะมัวไปกิน KFC กันไหม